เอาล่ะจะมาดูกันว่ามันเสร็จหรือยังนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสร็จเราจะมาดูกันครับว่า มันได้หรือยัง ไอโยรุนะ มันมีจริงไหมจะมาดูกันนะครับ กดเลยนะโอ้โอ้ มันมาแล้วนะครับ เรามาใส่โยรุกันเลยนะครับ Dark Blade นะครับโอ้โห ระดับ legend legend สีสีแดงแดงคือเลยโอ้โหอยาก เออก็ใช้ได้นะก็ค่อนข้างแรงนะนี่ขนาดผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะเอาล่ะครับตอนนี้ผมก็ได้โยรุเป็น skill ที่สองได้เรียบร้อยแล้วนี่มันเป็นคลื่นดาบไอ้ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะ มากันเลยนะครับ การทำโยรุ วี สอง ก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอธิบายไม่เป็นเหมือนกันไปดูใน YouTube แล้วกัน มานะครับผมจะพาไปเกาะหิมะนะมันจะไปให้ไปรับไปไอ้บ้านหมานะผมไปดูใน YouTube เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ โอ้คนจะขึ้นเรือไหมโอ้ โอ้ดูดิเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยก็ทำไมมันยิงแต่แสงเลเซอร์วะไปดีกว่า เมื่อกี้แม่งเป็นเพื่อนผมเฉยนะมันมายิงผมนะว่านะแล้วก็มากดลากบ้านมาเลยนะครับ ผมอะไรอ่ะบอกผมว่าทำไมอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ กดไปเลยนะทำตาม YouTube และตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออเออเออโอ้ยว่าจะวาร์ปกลับอยู่อ่ะโอ้ดูเพื่อนมันอันนี้ดีมันตีผมอ่ะอันนั้นอีกแล้วอีกแล้วโอ้ มันก็ยังไม่หยุดตีผมอีกดูดิโอ้ยผมเวทนาใจตัวเองเหลือเกินหรือมันจะให้บอกว่าเอ้ยมึงตามกูออกมาดิแต่ผมอยากวาร์ป เออไปแล้วเอ้ยอย่าตีผมนะ โอเคเขาไม่ตีผมว่ะโอ้โชคดีเหลือเกินไปละ
ข้าไม่ถึงละสิ